santi ปราศจากอาวุธ รุนแรง
การต่อสู้ การกู้เมือง ไม่ใช่ของเล่น การมาชุมนุมไม่ใช่มาสนุก แต่มาเอาชีวิตสู้
วุ่นวาย ใช้อาวุธ ภาพสะท้อนมาตรฐานรัฐบาลไทย
เราจะมีการชุมนุมโดยสงบที่นี่ แล้วก็จะมีการเคลื่อนไปแสดงพลัง และรำลึกถึงสามปีการรัฐประหารที่หน้าบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เรายืนยันครับจะไม่มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้น ในเวทีนี้เกิดขึ้นโดยคนเสื้อแดงที่นี่เด็ดขาด
ในวันที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา เป็นการชุมนุมที่ สวยสดงดงามในระบอบประชาธิปไตย
การชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาจบลงอย่างสมบูรณ์แบบตามวัตถุประสงค์ที่แกนนำคนเสื้อแดงกำหนดไว้ คือการชุมนุมโดยสงบ santi และปราศจากอาวุธ ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า มีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือ การต่อต้านการรัฐประหารรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช. ซึ่งการชุมนุมก็เป็นไปอย่างราบรื่นเฉกเช่นทุกครั้งที่คนเสื้อแดงชุมนุม และเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน แกนนำก็ประกาศยุติการชุมนุมตามที่เคยลั่นวาจาไว้ โดยไม่เกิดความวุ่นวายอย่างที่รัฐบาลได้ประเมินสถานการณ์ไว้ และไม่มีมือที่สามมาสร้างความวุ่นวาย ตามที่รัฐบาลกล่าวอ้างก่อนการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในเขตพื้นที่ดุสิต
อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลซึ่งมีความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับแกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้รีบเจรจาทำความเข้าใจกับแกนนำพันธมิตรโดยเร่งด่วน เพื่อ ให้ยุติการเคลื่อนไหวมวลชนอันจะเป็นการกดดันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นการกดดันพี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่และที่สำคัญอาจจะเป็นการกดดันหรือยั่วยุกำลังของประเทศเพื่อนบ้านที่เฝ้ารักษาการอยู่ในเวลานี้แนวทางของคนเสื้อแดงจะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปชุมนุมกดดันเจ้าหน้าที่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็จะไม่มีการใช้กำลังมวลชนเข้าไปเผชิญหน้ากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้ใช้มาตรการทางการทูตและมาตรการทางกฎหมายระหว่างประเทศโดยทันทีในการที่จะปกป้องดินแดนอันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทย
ในวันเดียวกันนี้ก็มีการนัดชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่บริเวณผามออีแดงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ จุดประสงค์ก็เพื่อทวงคืนเขาพระวิหารจากประเทศกัมพูชาโดยมีนายวีระสมความคิดเป็นหัวเรือในการชุมนุม การชุมนุมในวันนั้นของม็อบเสื้อเหลืองเต็มไปด้วยความวุ่นวายเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของคนเสื้อเหลืองจึงเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นส่งผลให้ชาวบ้านและคนเสื้อเหลืองได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน แต่เหตุดังกล่าวรัฐบาลกลับเพิกเฉยไม่มีการป้องกันเหมือนที่ทำกับคนเสื้อแดงด้วยการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคง
การชุมนุม ภายใต้ การกดดันของรัฐบาลชุดนี้อย่างหนักหน่วง รัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะประกาศพรบ ความมั่นคงภายใน รัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะประโคมข่าวว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นรัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีว่าเสื้อแดงจะไปสร้างความรุนแรงที่นู่นที่นี่ สุดท้ายแล้วในการชุมนุมที่เป็นจริง ตบหน้ารัฐบาลฉาดใหญ่เลยครับในทุกเรื่อง
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นภาพซ้อนของการแสดงพลังทางความคิดของประชาชนที่แตกต่างจากผู้มีอำนาจรัฐในมือ เป็นการแสดงมาตรการการรับมือของผู้มีอำนาจรัฐในมือที่ไม่มีมาตรฐานและเป็นการสะท้อนภาพการปฏิบัติของผู้มีอำนาจรัฐในมือที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ผมขอวิงวอน แทนพี่น้องประชาชนที่เขา เกิดที่นั่นเขาอยู่ที่นั่น บางคนเนี่ยเขาก็สื่อสารมาที่เวที เขาบอกว่าขอให้ เราเนี่ยช่วยบอกกล่าวพูดจาปราศัยเรียกร้อง ให้ผู้คนที่จะขึ้นไปเนี่ยให้หยุดยุติ แล้วก็ถอนกำลังกลับมา มันไม่ได้หมายความว่าคนที่จะพยายามบุกขึ้นไปเป็นคนรักชาติแล้วคนที่เขาเกิดที่นั่นอยู่ที่นั่นเป็นคนไม่รักชาติไม่ใช่
ในวันที่รัฐบาลตัดสินประกาศใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในพื้นที่เขตดุสิตนั้นรัฐบาลอ้างมาตลอดว่าจะมีมือที่สามเข้ามาก่อเหตุความรุนแรง จึงต้องใช้มาตรการเข้มของพรบความมั่นคงเข้าสกัด ในขณะที่คำอธิบายต่อสถานการณ์การปะทะกันของคนเสื้อเหลืองและชาวภูมิสรอนนั้นรัฐบาลกลับอ้างว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุวุ่นวายรุนแรงขนาดนั้น มาตรฐานของรัฐบาลคงเป็นการกระทำเพียงเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในอำนาจ เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากวิกฤตที่จะบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐบาล ดังนั้นจึงไม่คิดที่จะจัดการกับคนเสื้อเหลืองเพราะเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ แต่หันมาจัดการกับคนเสื้อแดงเพราะไม่ใช่พวกเดียวกันหรือไม่ หรือจะเป็นอย่างที่หลายฝ่ายเคยกล่าวไว้ว่าม็อบเสื้อเหลืองเป็นม็อบมีเส้น